สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง BamBam za Channel นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวนะครับผมแซนด์วิชหมูหยองต้มน่าจะต้มยำหมูหยองนะครับผมของเพื่อนพี่หนูแหม่มนะครับคือ ผมกินผมก็กินไปแล้วชิ้นหนึ่งแหละถามว่าความรู้สึกการกินเข้าไปก็คือดูเขาให้ไส้มาดิ คือแบบ สุดยอดมาก คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบอกเลยว่าเนื้อไส้มันอะ คือถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำพงน้ำพริกเขาอะสุดยอดมาก ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อืม บอกเลยว่า คือเป็นไส้หมูหยองที่แบบพูนมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่อร่อยมาก แล้วก็เขาทำคุ้มนะ นะในเซตเนี่ย คุ้มนะ ไม่กี่บาทเองครับ คุ้มมากๆ ไปหาตามกันได้นะของเพื่อนพี่หนูแบม คุ้มจริง แล้วก็อย่างหนึ่งความอร่อยผมถ้าเต็มสิบผมให้อยู่ประมาณที่แปด นะครับผมผมให้แปดอีกสองก็คือการ แพ็คอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เนื้อที่ให้เยอะเยอะ มันเยอะอะถ้าความรู้สึกผมมันก็เยอะไปอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวนะ แต่ว่า ด้วยความที่มันอร่อยมาก อร่อยจริง อร่อยแล้วคุ้มผมขอกินอีกคำหนึ่งนะ อร่อยมากครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวฝั่งหนึ่งมันมีสองฝั่งของเขามันจะเป็นสองฝั่ง แล้วก็ใส่เป็นแพ็คกิ้งอย่างที่แบบว่าการพวกฝุ่นพวกอะไรได้อะไรได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ดีมากจนจนเกินเกินไปนะครับผม คือคุ้มมากๆ ยังไงก็ฝากไปหาตรงหาตามก็ได้นะ สั่งเขามีออนไลน์กันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่แบบคุ้ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออร่อย เพราะว่ารสชาติที่ผมกินก็จะเป็นแบบต้มยำแล้วเขามีหลายรสชาติมากๆนะเท่าที่ผมเห็นมาใน เฟซบุ๊ก ของเขาอะไรอย่างงี้นะเป็นเพื่อนพี่หนูแหม่มอะไรอย่างงี้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยว อ่าอาทิตย์เอ่อยังไงพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปวิพากษ์วิจารณ์การย้ายประเทศ อี พี สองนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายกดติดตามกันด้วยนะ